ภายในเวลาเพียงไม่กี่ปี หลังจากหนังเรื่อง Poltergeist ออกฉาย นักแสดงหลัก2คนเสียชีวิต ทั้งถูกฆาตกรรมและโรคร้ายฉับพลัน และเมื่อความจริงเปิดเผยว่า กองถ่ายได้ใช้โครงกระดูกมนุษย์ของจริงในการถ่ายทำ ทุกอย่างจึงเริ่มเชื่อมโยงไปสู่คำสาปของหนังเรื่องนี้ และนี่คือด้านมืด Hollywood ตอน คำสาปกองถ่าย Poltergeist Poltergeist คือภาพยนตร์สยองขวัญระดับตำนาน กำกับโดยโทบี้ ฮูเปอร์ อำนวยการสร้างโดยสตีเวน สปิลเบิร์ก และออกฉายในปี 1982 เล่าเรื่องราวของครอบครัวหนึ่งที่ย้ายเข้าไปในบ้านใหม่ แต่กลับพบว่าที่ดินใต้บ้านนั้นเคยเป็นสุสานโบราณที่ถูกทำลายทิ้ง และสิ่งที่หลงเหลืออยู่ก็ตามหลอกหลอนพวกเขาอย่างน่าสยดสยอง แต่สิ่งที่น่ากลัวยิ่งกว่าก็คือข่าวลือที่ถูกเผยแพร่หลังจากนั้นว่า กองถ่ายหนังเรื่องนี้กำลังตกอยู่ใต้คำสาปจริงๆ เพราะหลายคนเชื่อว่าเป็นต้นเหตุของโศกนาฏกรรมต่างๆ คือการใช้โครงกระดูกมนุษย์ของจริงระหว่างถ่ายทำ ในฉากไคลแม็กซ์ของหนังภาคแรก นักแสดงหญิงโจเบธวิลเลียม ต้องลงไปในสระน้ำกลางบ้านที่เต็มไปด้วยโคลนและโครงกระดูกที่โผล่ขึ้นมาจากน้ำ แต่สิ่งที่ไม่มีใครบอกเธอก็คือ โครงกระดูกที่ลอยอยู่รอบตัวเธอนั้นมันไม่ใช่ของปลอม แต่มันเป็นโครงกระดูกมนุษย์ของจริงที่ถูกนำมาจากบริษัทเวชภัณฑ์ที่ใช้สอนในห้องเรียนแพทย์ เหตุผลก็เพราะว่าในตอนนั้นการสร้างหุ่นจำลองโครงกระดูกยังมีต้นทุนที่สูงและต้องใช้เวลานาน ทางทีมงานจึงเลือกใช้ของจริงแทน เพราะว่าราคาถูกและดูสมจริงกว่า โจเบธวิลเลียมเคยให้สัมภาษณ์ในภายหลังว่า เธอเพิ่งรู้ความจริงหลังถ่ายทำเสร็จแล้ว และยอมรับว่าเธอขนลุกมาก เมื่อรู้ว่าตัวเองต้องลุยน้ำกลางดึกกับซากศพมนุษย์จริงๆ และนอกจากเธอ นักแสดงและทีมงานที่อยู่ในฉากเดียวกัน ต่างยอมรับว่าพวกเขารู้สึกแปลกๆอย่างบอกไม่ถูกระหว่างที่ถ่ายทำ บางคนถึงกับฝันร้ายทุกคืน บางคนบอกว่ารู้สึกเหมือนมีใครบางคนมาเฝ้ามองพวกเขาตอนกำลังถ่ายทำ สิ่งเหล่านี้จุดประกายความเชื่อในหมู่ทีมงานว่าการนำโครงกระดูกมนุษย์จริงๆมาใช้ในกองถ่ายโดยไม่มีการประกอบพิธีหรือแสดงความเคารพใดๆ อาจเป็นการลบหลู่ดวงวิญญาณที่ทำให้คำสาปเริ่มต้นขึ้น มันอาจจะฟังดูไร้สาระในมุมมองของวิทยาศาสตร์ แต่สำหรับผู้ที่เชื่อในศาสนาและดวงวิญญาณ นี่จึงไม่ใช่แค่ของประกอบฉาก แต่มันคือซากมนุษย์ที่ควรได้รับความเคารพมากกว่านั้น และไม่นานหลังจากหนังเรื่อง Poltergeist ภาคแรกออกฉาย โดมินิกดัน นักแสดงสาววัย 22 ปี ผู้รับบทเป็นแดน่า ลูกสาวคนโตในเรื่อง ถูกแฟนเก่าบุกเข้ามาทำร้ายจนเสียชีวิตที่หน้าบ้านของเธอในลอสแองเจลิส วันที่ 30 ตุลา ปี 1982 เพียงไม่กี่เดือนหลังจากที่หนังออกฉาย เขาบีบคอเธอจนหมดสติ และเธอเสียชีวิตที่โรงพยาบาล หลังจากอยู่ในอาการโคม่านานถึง 5 วัน เหตุการณ์นี้สร้างความสั่นสะเทือนเป็นอย่างมากให้กับแฟนหนังทั่วโลก และเป็นจุดเริ่มต้นที่ผู้คนเริ่มตั้งคำถามว่า หรือว่าหนังเรื่องนี้จะมีคำสาปจริงๆ หลังจากหนังภาคแรกของ Poltergeist ประสบความสำเร็จแบบถล่มทลาย ทีมผู้สร้างจึงตัดสินใจเดินหน้าสร้างภาค 2 แต่สิ่งที่ไม่มีใครคาดคิดก็คือ ความตายได้ย้อนกลับมาอีกครั้ง นักแสดงคนต่อมาคือจูเลียนเบคชายผู้รับบทเป็นบาทหลวงเคน วิญญาณร้ายที่ไล่ตามครอบครัวฟีลลิ่งในภาค 2 หลายคนจำเขาได้จากใบหน้าซูบผอม และรอยยิ้มอันน่ากลัว ซึ่งแทบไม่ต้องแต่งเอฟเฟกต์อะไรเลย เพราะในขณะที่ถ่ายทำจูเลียนป่วยเป็นมะเร็งกระเพาะอาหารระยะสุดท้าย อาการของเขาจึงทรุดลงอย่างรวดเร็ว และในปี 1985 ก่อนหนังจะตัดต่อเสร็จ เขาก็เสียชีวิตลง หลังจากนั้นเพียงไม่กี่เดือนถัดมา วิลแซมสันผู้รับบทหมอผีในเรื่องก็เสียชีวิตเช่นกัน เขาเป็นนักแสดงเชื้อสายชนพื้นเมืองอเมริกัน ที่มีบทบาทสำคัญในการต่อสู้กับพลังมืดในเรื่อง แต่ในชีวิตจริงแซมสันกำลังป่วยด้วยโรคเรื้อรัง และต้องการเข้ารับการผ่าตัดเปลี่ยนหัวใจและปอด ซึ่งการผ่าตัดนั้นล้มเหลว และในเดือนมิถุนายนปี 1987 เขาก็จากไปด้วยภาวะแทรกซ้อน หลังจากการถ่ายทำเสร็จเพียงไม่นาน ภาคที่ 2 ของ Poltergeist ยังไม่ทันได้เข้าฉาย แต่นักแสดงหลักกลับล้มตายไปถึง 2 คน ทำให้หลายคนเริ่มเชื่อว่านี่ไม่ใช่แค่เรื่องบังเอิญอีกต่อไป ราวๆ1ปีต่อมา หลังเสร็จสิ้นการถ่ายทำ Poltergeist ภาคที่ 3 เฮเธอร์โอรูคผู้รับบทเป็นแครอนแอนที่เป็นดาวเด่นของหนังเรื่องนี้ด้วยบทพูดสุดไอคอนิกที่คนทั้งโลกจำได้
They're here.
แครอนแอนกลายเป็นสัญลักษณ์ของ Poltergeist ทุกภาค และแม้ว่าเธอจะเติบโตในสายตาแฟนๆ อย่างต่อเนื่อง ตลอดการถ่ายทำไตรภาค แต่ในปี 1988 ขณะที่เธอมีอายุเพียง 12 ปี เธอกลับจากไปอย่างกะทันหัน เฮเธอร์เริ่มมีอาการปวดท้องบ่อยครั้ง ซึ่งในตอนแรกแพทย์วินิจฉัยว่าเป็นโรคโครน แต่ในความเป็นจริงลำไส้ของเธอมีอาการตีบมาตั้งแต่กำเนิด และในวันที่ 1 กุมภาพันธ์ ปี 1988 อาการของเธอก็ทรุดลงอย่างเฉียบพลัน แม้ทีมแพทย์จะพยายามจะช่วยชีวิตอย่างสุดความสามารถ แต่ก็ไม่สามารถยื้อไว้ได้ เฮเธอร์ได้เสียชีวิตจากอาการติดเชื้อในกระแสเลือด หลังจากลำไส้แตกโดยที่ไม่รู้ตัว ภายในเวลาไม่ถึง 6 ปี หลังจากหนังภาคแรกออกฉาย นักแสดงหลักของ Poltergeist เสียชีวิตลงถึง 4 คน และเหตุการณ์เหล่านี้ไม่ได้เกี่ยวข้องกับอุบัติเหตุในกองถ่ายเลย มันคือเหตุการณ์ในชีวิตจริงที่โหดร้าย และน่าสะเทือนใจเกินกว่าจะเป็นความบังเอิญ ผู้เชี่ยวชาญบางคนให้ความเห็นว่า การใช้กระดูกมนุษย์จริงในงานศิลปะอาจไม่ใช่แค่เรื่องศีลธรรม แต่ยังอาจจะเกี่ยวข้องกับพลังงานบางอย่างที่มองไม่เห็น เพราะในหลายวัฒนธรรมเชื่อว่า ร่างกายมนุษย์ต้องได้รับการเคารพแม้จะตายไปแล้วก็ตาม ในอีกมุมหนึ่ง นักวิทยาศาสตร์และนักจิตวิทยาบางคน ก็พยายามอธิบายว่าเรื่องทั้งหมดนั้นเป็นเพียงแค่ความบังเอิญ หรือไม่ก็เป็นผลลัพธ์จากความเครียดในกองถ่าย ปัญหาด้านสุขภาพ และความรุนแรงในสังคม แต่ไม่ว่าจะมองจากมุมไหน สิ่งหนึ่งที่ปฏิเสธไม่ได้เลยก็คือ หนังเรื่อง Poltergeist ได้กลายเป็นหนึ่งในภาพยนตร์ Hollywood ที่มีเบื้องหลังการถ่ายทำที่น่ากลัวที่สุดในประวัติศาสตร์ภาพยนตร์ และถ้าหากชอบคลิปของพวกเราก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้FRAME RAID ขอตัวลาไปดูหนังก่อน สวัสดีครับ